ความรักถัดไปคือฉันเอง
ถ้าฟ้าต้องเสียตัว ฟ้าต้องได้เป็นแอร์
นะนะนะ darling เธอนะเธอนะฟ้ารักโ
สวัสดีทุกคนด้วยเนาะในช่องพี่เนาะ ก็คือที่แรก ก็คือที่แรกในวันนี้เนาะก็คือว่าเราอะมีกิจกรรมหนึ่งก็คือกิจกรรม อ่าเดิน เดินสวนสนามของลูกเสือโรงเรียนเราเนาะก็คือซึ่งเราก็จะไปถ่ายคลิปเราปกติเนาะแล้วก็คือมีอาจารย์โสพลเนาะที่เราได้ทำคลิปว่าเรียนกับเขาอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเออเราทำยูทูบใช่ไหมเรามาทำคลิปให้กับเพจโรงเรียนเราไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็คือได้รับเกียรติมากๆที่เป็นคนทำคลิป ลูกเสือนี้ขึ้นมาเนาะแล้วก็อย่างแรกเลยอ่ะ เราก็จะพามาดูเบื้องหลังการทำคลิปนี้เนาะว่ามันยากขนาดไหนหรือว่ามันง่ายยังไงแล้วสำหรับออฟฟี่ก็ ยากง่ายระดับปานกลางเพราะว่าเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราชอบกับสิ่งที่เขาชอบอะตรงกันไหมสไตล์เราสไตล์เขาอะตรงกันไหมแล้วก็คือโรงเรียนอะก็คือความคิดเราคือต้องเป็นทางการขนาดนั้นซึ่งเราก็ไม่ได้เก่ง ขนาดนั้นนะทุกคนเนาะเราก็พอจับถูๆไถๆได้เป็นของเราเนาะเป็นช่องเราอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง เดี๋ยวอย่างแรกเลยทุกคนเนาะเดี๋ยวพาไปถ่ายฟุตกันเดี๋ยวก็จะเอาฟุตอันนู้นอะมาใส่ในนี้ด้วยถ้าคลิปยาวไปก็ต้องขออภัยด้วย นะจ๊ะ อ่ะโอเค ทุกคนก็คือเห็นฟุตไปแล้วเนาะอย่างแรกเลยคือพอเราถ่ายฟุตเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ต้องเอาฟุตนะมาตัดต่อมาดูว่าอันไหนได้ อันไหนไม่ได้ อันไหนใช้ อันไหนไม่ใช้ แล้วก็เวลาเนี่ยก็คือเขากำหนดมาให้เราว่า เท่าไหร่ก็ได้ แต่ด้วยความที่เท่าไหร่ก็ได้ของเราอะมันจะเป็นคลิปที่คนเดินทั้งหมดอะก็ไม่ได้ เพราะมันจะดูน่าเบื่อใช่ไหมทุกคน แล้วก็เป็นคลิปที่ยาวเกินไปก็ไม่ได้ มันก็จะดูอะไรเข้าใจปะอะไรของเราปะมันก็จะแบบอะไรคลิปอะไรอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยมีความยากระดับหนึ่งเนาะเราก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาแค่สี่นาทีนิดๆนะทุกคนเนาะก็มัดรวบตึงมาเลยความจริงอะเราถ่ายคลิปนั้นอะเกือบจะสามชั่วโมงได้นะทุกคนเออเราก็คือถ่ายอยู่อย่างนั้นนะเพราะว่าเราต้องการที่ฟุตดิบเนี่ยเยอะมากที่สุดมันยิ่งดีจำไว้เลยการถ่ายคลิปของออฟเนาะของทุกคนด้วยถ้าทุกคนจะทำเนาะก็คือยิ่งถ่ายฟุตเยอะยิ่งดีเราสามารถเอาเลือกใช้ได้อะยิ่งเยอะยิ่งดี ไม่ใช่ถ่ายแค่เฉพาะเราจะเอา แต่พอมันถึงตัดจริงๆมันไม่ได้ มันก็จะสั้น มันก็จะไม่มีความหมายอะไรเลยนอกของเราเนาะก็ได้รับบีฟมาเป็นเอ่อเดินเราเรียกทางการไม่ถูกเนาะเดินขบวนพาเหรดได้รับจากท่านในหลวงเนาะแล้วเราก็คลิปเนี่ยก็คือต้องห้ามเกินสามนาทีสี่นาทีอ่าแล้วเราก็มีความหมายมีประโยคมีโลโก้ เพราะว่ามันต้องเอาลงเพจโรงเรียนเนาะเดี๋ยวอย่างแรกเลยเราก็ตัดคลิปมาแล้วได้เราก็อัพโหลดคลิปเนาะแล้วเราก็เอาคลิปเนี้ยมาแต่งโทนนะทุกคนแล้วก็เราจะขึ้นไว้ให้รอบๆนี้แหละเออพอเราแต่งโทนเสร็จปุ๊บเออเราแต่งโทนแอป iPhone เลยเนาะก็คือพอเราแต่งโทนเสร็จปุ๊บเราก็จะย้ายจากวิดีโอของเราไปยังไฟล์ในเครื่องโทรศัพท์เพราะว่าของเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะเราก็ย้ายไปโทรศัพท์ที่ไม่ใช่ใน iCloud เนาะแล้วก็ย้ายในโทรศัพท์เสร็จปุ๊บเราก็แชร์ไปให้อาจารย์โสดูเนาะแล้วเราก็ได้บอกเขาว่าปรับแก้ตรงไหนไหมอะไรยังไงไหมเพราะเราครั้งแรกเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรเขาก็เราก็เขาก็ได้ปรับแก้มาแล้วก็ได้รับบีบมาใหม่อีกอันหนึ่งก็คือคลิปนะโอเคหมดยกเว้นตอนจบก็คือตอนจบเนี่ยเขาอยากได้เป็นเฟรมอะเฟรมก็คือก่อนที่เราจะจบนะทุกคนเนาะเออเฟรมก็คือแบบอย่างเงี้ย อ่ะเข้าใจใช่ไหมนั่นแหละเขาจะได้เป็นเฟรมอะแยกแล้วก็คลิปอะค่อยๆหาย ซึ่งเราก็หาตรงจังหวะแบบขออภัยนะทุกคนถ้าเราแบบ ดูเล่นกันไปอะไรเงี้ยตืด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 อะไรประมาณเนี้ยคือเราก็หาท่อนจบพอดีไม่ใช่แบบตืดตืดตืดไปเลย คือเราก็จะหาท่อนจบเพราะเราก็ พอมีความรู้อยู่ เราก็เลยหาท่อนจบตรงนั้นไป พอเราก็ได้ส่งไปให้เขามาสามแบบ แล้วเราก็ถามเขาว่าชอบอันไหนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพอเราเปิดให้เขาดูเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ทักเขาไปเนาะว่าอะไรยังไงแล้วก็สามารถพร้อมเปลี่ยนให้เพราะว่า เราก็ไม่ใช่คนเก่งขนาดนั้นนะทุกคนเนาะก็คลิปเนี้ยพามาดูเบื้องหลังเล็กๆน้อยๆเนาะว่า คลิปเนี้ยกว่าจะได้มันอะยากขนาดไหนก็คือคลิปเนี้ยบันทึกทั้งหมดสองรอบ รอบแรกออฟทำผิดก็คือเขาเรียกไงนะ แล้วก็คือค้นจากใน Google ไงที่เรายังไม่ได้รับบีบอะไรคือความคำอธิบายใต้ล่างเนี่ยเรายังไม่ได้รับบีบอะไรเราก็คิดอุปโลกไปเอง แล้วก็พิมพ์ไปทางการนี่แหละ ก็คือเราพิมพ์ไปประมาณนั้นเนาะอาจารย์โตบอกว่ามันไม่ใช่โรงเรียนเรามันไม่ใช่แบบนั้นโรงเรียนเราก็อีกแบบหนึ่งเขาก็เลยส่งบีบมาให้เราเป็นนี่ เราก็เลยได้รับบีบเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เลยต้องแก้รื้อใหม่ทั้งหมด เพราะว่าตอนที่เราทำไปแรกอะเวลาดนตรีหนังสือมันพร้อมหมดทุกอย่าง พอเราได้รับบีบมาใหม่ แก้ทั้งหมดค่ะรื้อใหม่ แล้วก็นั่งเรียงใหม่นั่งบันทึกใหม่นั่งจัดเพลงใหม่พอได้แล้วเสร็จปุ๊บแล้วก็บันทึกส่งให้เขาดู ก็ให้ยินทุกคนได้ดูเล่าไปเหอะไปแก้อีกรอบหนึ่งก็คือแก้ตรงท่อนหลัง นะทุกคนเนาะก็คือคลิปเนี่ยอยากจะมาบอกว่าความจริงอ่ะ มันไม่ใช่คลิปเป็นเบื้องหลังด้วยก็คือคลิปมันจะเป็นคลิปพาไปเดินสวนสนามเนาะแต่แค่ออฟฟี่ได้เป็นเหมือนเขาพูดง่ายๆก็เป็น เป็นคนผลิตคอนเทนต์ให้ให้คุณผู้ชมทางโรงเรียนคุณพ่อคุณแม่ของนักเรียนได้ดูว่าโรงเรียนมีกิจกรรมอะไรเนาะเราก็เลยได้ทำไปแต่เราก็ ไม่รู้นะว่าภายภาคหน้าจะเป็นเราอีกหรือเปล่าถ้าเป็นเราอีกเราก็จะพยายามพาดูเบื้องหลังเนาะเพราะว่าเบื้องหน้าน่ะก็ค่อนข้างที่จะดีเบื้องหลังวันนี้คือร้อนมากทุกคนก็คือเราก็เดินประมาณสองชั่วโมงไม่ถึงอะประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงประมาณนี้แหละทุกคนเนาะซึ่งอากาศร้อนมากก็ต้องยอมรับว่าร้อนทุกคน เนาะเราก็พยายามเก็บฟุตให้ได้เยอะมากที่สุด เท่าที่จะเยอะได้เพราะว่าเราจะมีฟุตดิบที่เราสามารถไปทำนู่นนี่นั่นได้นะทุกคนเนาะก็ คลิปนี้ก็พามาดูเบื้องหลังแค่นี้นะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ออฟฟี่ด้วยเนาะก็ อยากจะขอบคุณทางอาจารย์โสมากที่ให้ออฟเป็นตัวแทนได้ นำสื่อนำข่าวสารนำคอนเทนต์นี้เนาะได้ลงช่องเราด้วยแล้วก็เพจโรงเรียนด้วยก็จะเป็นเกียรติมากๆเลยถ้ามีงานหน้าก็ อยากจะให้ดูเด็กคนนี้เนาะว่าเราก็สามารถทำได้แล้วเราก็จะ ทำให้เขาแล้วก็พยายามผลิตคอนเทนต์มาให้เยอะๆนะจ๊ะก็ไปแล้วแล้วค่ะเจอกันคลิปหน้า ก็ต้องขออภัยเนาะถ้าคลิปนี้มืดเกินไปเพราะว่า เรามาถ่าย ก็เพิ่งทำเสร็จวันนี้เลยเนาะวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวขึ้นมาให้ เนาะวันนี้วันที่หนึ่งใช่วันที่หนึ่งของเดือน อะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวขึ้นมาให้เนาะเออเราพอถ่ายเสร็จพอเราทำเสร็จปุ๊บเราก็มาถ่ายให้คุณผู้ชมดูเลยเพราะว่า อยากจะให้ดูจริงๆว่ามันเหนื่อยนะทุกคนแต่มันดีใจมากที่มันได้ทำเนาะเพราะว่าวันนี้ ร้อนมากทุกคนก็ปิดสักทีเถอะ